สำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์สัตว์ป่ากลุ่มนี้พบค่ำคือเวลาเข้าทำงาน เสร็จสิ้นจากมื้อเย็นพวกเขาสะพายปืนไรเฟิลคู่กายออกสอดส่องตรวจตรา เป้าหมายคือนักล่าสัตว์ป่าผิดกฎหมายที่มักอาศัยความมืดมิดของรัตติกาลลักลอบเข้าไปตัดนอแรดและงาช้าง อาวุธหนักในมือผู้พิทักษ์บ่งชี้ว่าไม่มีความปราณีเพราะหากผู้ลักลอบพบปะเข้ากับพวกเขากระสุนจากอีกฝั่งก็จะสาดซัดมาอย่างไม่ลังเลเช่นเดียวกัน เป็นงานอันตรายแต่สำคัญยิ่งหากไม่มีพวกเขาสัตว์ป่าจะถูกล่าจนหมดไปจากเคนยาภายในไม่กี่ปี
Na bado wewe inabidi uende uokoe huyo mnyama. So hapo naye iko risk yako hapo, kuna kupoteza maisha, lakini kwa sababu ya kuamua, sijali hata hiyo hatari, lakini I know kuna hiyo hatari, lakini kwa sababu ya kujitolea inabidi nifanye hivyo ndio nijaribu kuokoa hiyo mnyama.
เบนสันคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์สัตว์ป่าประจำอุทยานโอโจกี หน้าที่คือปกป้องแรดจำนวน 65 ตัว รวมถึงช้างและเสือดาว เบนสันและเจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดเป็นคนหนุ่มว่างงานในท้องถิ่น การจ้างคนเหล่านี้คือการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว นั่นก็คือให้คนมีงานทำ ในขณะเดียวกันก็ได้คนต่อสู้กับขบวนการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
It sounds crazy, but this is actually a war. It is organized crime on an international level, and it's completely out of control. And these are the guys frontline who are having to put their lives at risk in order to protect these animals.
ภารกิจในการปกป้องสัตว์ป่าเป็นภารกิจที่มีค่าใช้จ่ายสูง ต้องมีเจ้าหน้าที่จ้างครูฝึกฝน ตลอดจนค่าอุปกรณ์ ยิ่งขบวนการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายติดอาวุธหนักมากเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่เองก็ต้องพัฒนาอาวุธให้เท่าทันเตรียมรับมือ เมื่อต้องใช้เงินเยอะ หลายประเทศต้องพยายามหาเงินให้เป็นจำนวนที่มากพอสำหรับปฏิบัติภารกิจ และถือเป็นเรื่องย้อนแย้งอย่างยิ่งที่เงินที่ใช้ในการปกป้องสัตว์ป่า เป็นเงินและรายได้ที่มาจากการล่าสัตว์ กลางทุ่งหญ้าสวรรณาหญิงสาวพรางกายใต้พงหญ้าก่อนลั่นไก เสียงปังดันสนั่นไปทั่วผืนป่า กระสุนนัดนั้นเจาะเข้าที่ลำคอของแอนทิโลปเขางาม ปลิดชีวิตมันทันที เธอคนนี้ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่จับกุม แม้ว่าการฆ่าจะเกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติของแอฟริกาใต้ เพราะนี่คือกิจกรรมที่ถูกกฎหมาย โดยเสียค่าใช้จ่ายราว100,000ถึง150,000 บาท
When you look at animals being taken to abattoirs and the stress they go through in 3-4 days, whereas the animal that I've taken today didn't even know I was around. This animal didn't even know it died.
เงินที่ได้จากการล่าแอนทิโลปตัวนี้จะถูกนำไปใช้อนุรักษ์สัตว์ป่าที่เหลือในอุทยาน ส่วนร่างของมันคนยิงสามารถนำพากลับประเทศตัวเองได้ การล่าลักษณะนี้มีศัพท์เรียกว่า Trophy Hunting ธุรกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศแอฟริกาใต้มากถึง 4,400 ล้านบาทต่อปี สิ่งที่ลูกค้าคาดหวังไม่ใช่หัวหรือเขาของสัตว์ป่า แต่คือประสบการณ์ตื่นเต้นฉบับแอฟริกา กระบวนการล่าสัตว์เริ่มต้นตั้งแต่การแกะรอยสัตว์ป่าร่วมกับพรานท้องถิ่น ลูกค้าจะได้รอนแรมในป่าจริงๆนานเป็นสัปดาห์ กว่าจะพบเป้าหมายและลั่นกระสุน
Are people who have a deep affection and passion for nature and the bush and the animals that we have around us. So there's certainly not a sense of enjoyment in killing anything. Hunting is not about killing. Hunting is about having an experience out in the wild, in the nature, where you are so close to it and you are so in tune with it. You become part of the ecosystem.
เมื่อปี 2015 Trophy Hunting กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกให้ความสนใจ หลังทันตแพทย์ชาวอเมริกันลั่นไกสังหารสิงโตตัวหนึ่งในซิมบับเว ขั้นตอนของเขาถูกกฎหมายทุกประการ แต่เหยื่อในวันนั้นคือเซซิล สิงโตชื่อดังผู้มีแผงคอสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากจะเป็นที่รักของคนมากมาย เซซิลยังมีความสำคัญกับงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษา การตายของมันทำให้เกิดการประท้วงใหญ่ กระแสสังคมรุนแรงถึงขั้นมีชาวอเมริกันไปล้อมคลินิกทันตแพทย์คนดังกล่าวประกาศคำขู่ฆ่า แต่แม้กระแสต่อต้านจะรุนแรงแค่ไหน แต่ทางการซิมบับเวก็ไม่อาจดำเนินคดีได้ เพราะนี่คือการล่าที่ถูกกฎหมาย
Lions are not endangered species in Zimbabwe, and they can be hunted under sport hunting. So the other thing is that you need to have a quota. So a quota is set, based on a scientific and social factors.
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแอฟริกาเมื่อสัตว์บางตัวต้องถูกฆ่าเพื่อให้ส่วนที่เหลือยังคงอยู่รอด นอกเหนือจากสิงโต สัตว์ที่ได้รับความนิยมในการล่าก็เช่น ควายป่า หมูป่า อิมพาลา ไปจนถึงช้าง โดยแต่ละประเทศจะกำหนดโควต้าแตกต่างกันไป เงินก้อนโตจากการล่าจะถูกนำไปใช้กับการบริหารจัดการเพื่อพิทักษ์ผืนป่า บางส่วนถูกนำไปพัฒนาชุมชนบริเวณรอบๆ ด้วยการสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล เป็นประเด็นถกเถียงร้อนแรง คนที่คัดค้านยกเหตุผลทางด้านศีลธรรมตั้งคำถามว่า การฆ่าชีวิตเพื่อรักษาชีวิตที่เหลือเหมาะสมหรือไม่ นี่ยังไม่นับรวมว่า Trophy Hunting เชื่อมโยงกับการคอร์รัปชัน เมื่อเงินที่ได้จากการอนุญาตล่าสัตว์ ตกอยู่ในมือของคนกลุ่มเล็กๆ เท่านั้น ด้านผู้สนับสนุนระบุว่า หากไม่ทำแบบนี้สัตว์ป่าจะหายไปเร็วมากกว่าจากขบวนการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ยังไม่นับรวมถึงปัญหาการบุกรุกผืนป่า ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งการต่อสู้ล้วนต้องใช้เงินทั้งสิ้น ดังนั้นผลกระทบที่ตามมาอาจเลวร้ายกว่าการสังเวยชีวิตสัตว์ไม่กี่ตัวในแต่ละปี หรือการล่าจะเป็นทางออกเมื่อภัยคุกคามในแอฟริกามีมากเกินไป และเงินช่วยแก้ปัญหาได้ นี่คือปัญหาซับซ้อนที่ยังคงเป็นข้อถกเถียง แอฟริกาที่ใครหลายคนรู้จักไม่ใช่ดินแดนธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์อีกต่อไป เมื่อทั้งกระบวนการล่าและการอนุรักษ์ถูกคิดผ่านระบบโควต้า โดยที่บรรดาสัตว์ป่าน้อยใหญ่มีชีวิตไม่ต่างจากสินค้า